นี่ครับดูหน้าตาโอ้ยสุกแล้ว ดูดิ โอ้ย อืม อืม โอเค ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับทุกผู้ทุกคนครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับคนหลังเขา Channel ครับผมวันนี้ เอาวันนี้นะครับเมนูเมนูง่ายๆครับผมวันนี้จะมาทำแบบ เมนูง่ายๆครับผมไข่เจียวครับ ไข่เจียวครับเทศไหนให้มันแซ่บนะครับโดยที่ผมว่าใช้น้ำมันนะครับผมว่าใช้น้ำมันนะครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดไข่ว่าใช้น้ำมันครับผม อันดับแรกนะครับเอามาคั่วพริกตำแจ่วกันก่อนเด้อครับผมพี่น้อง กินกับไข่เจียวครับผม มาโอเคครับพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามานี่ครับไข่ นี่ครับ ห้าฟองนะครับเป็นไข่ทอดสูตรโบราณด้วยครับพี่น้องนี่ครับใส่ผักชีลาวครับ แล้วก็ใส่หอมแดงซอยครับผม มาเดี๋ยวเราเตรียมไข่กันครับ วันนี้ครับใส่ไข่ไก่ห้าฟองครับผมพี่น้อง ปกติเขาตอกไข่กันไม่ใส่ครับเขาตีไข่นะครับตอกไข่เนี่ย พี่น้องตอกไข่ไปเลยครับผมมันตอกไปนี่ปะ เออเออเออ เออ ใช้ได้ใช้ได้เนาะเอาเดาลองดูที เอา บอเดี๋ยวหน้าเละ โอ้ มือเละแล้วเนี่ย เอาบ่ไปยังเอาเฮ็ดกินเอง นี่ ครับ ผักชีลาวครับใส่หมดเลย หั่นครับ เวลาทอดไปมันหอมครับพี่น้อง เอ๊ะเราทอดไปเลยครับพอใส่น้ำมันอ่าเดี๋ยวต้องติดตามครับผมพี่น้อง ได้รู้กันได้รู้กันตีครับผม นี่ครับ อันนี้เราก็มาปรุงรสชาติกันนะครับน้ำปลาใส่ลงไปเออใส่หลายเค็มหลายครับ เอาใส่พอดีเด้อพี่น้อง ยังว่านะครับผงชูรสก็ใส่หลายก็แซ่บหลาย นะครับ มันไผ่นะครับทอดไข่บ่แซ่บนี่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังแล้วครับ เห็นบ่ ง่ายๆเนาะ มีซอสฝาเขียวครับใส่ลงไป นี่ หอมครับหอม เดี๋ยวชิมกันนะครับ อืมโอเคแซ่บ การันตี <laughs> มีการชิมมั้ง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทอดไข่เจียวแบบบ่ใส่น้ำมันหมูครับน้ำมันพืช ครับบ่ใส่น้ำมัน <laughs> ไม่น้ำมันหมูน้ำมันพืชเอาบ่ใส่น้ำมันเลยครับไป งง ครับผมพี่น้องครับช่วงนี้เดี๋ยว ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอกระทะให้มันฮ้อนครับผม ฮ้อนเนี่ย น้ำมันฮ้อนนะครับผม ทอดบ่ใส่น้ำมันนะครับก็คือนี่ครับใส่ใบตองแทนครับผม แหมเห็นว่า ครับคนสมัยโบราณโบราณนะครับผมสมัยก่อนนะครับทอดไข่ ใส่ใบตองนะครับผม อ่ะ โอเคอุปกรณ์เราก็ครบแล้วครับใบตองนะครับ เดี๋ยวผมจัดก่อน นี่ครับใบตองครับ น้ำลงไปครับผม โอ้ นะครับพี่น้อง มีพริกตกลงไป นี่จัดทรงก่อนครับ จัดทรง จัดทรงใบตองครับพี่น้อง นี่ครับ เอาหนาๆน้อยนึงครับกัน นี่ครับผม ไข่ที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเทลงไปเลยครับผม นี่ เทลงไปเลยครับ มาดูครับ มา อันนี้ใส่ใบนึงครับผมใส่ลงไป ปิดครับไป นี่ นี่ครับ ก็ใช้เวลา โดนอยู่ด้วยครับผมใช้เวลาหลายนาทีครับพี่น้อง ครับ เพื่อความอร่อย เพื่อความหอมนะครับใบตองมันทำให้มันหอมนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปครับผม แล้วก็อันนี้ก็ เอามาปิดนะครับ นี่ จังซี่ครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็รอมันครับ ฝามา ครับกดไว้ครับ อบให้มันฮ้อนอยู่ในนี้ก่อนครับผมแล้วค่อยกลับขึ้นมานะครับผมช่วงนี้รอครับผม อ่าเปิดมาแล้วครับหอมแล้วครับพี่น้องอุ้ย ดูครับนี่ใบตองมันจะแห้งๆไม่ไหม้อย่างเงี้ยครับดูนี่หอม เฮ้ย ได้จะได้ มาเริ่มมาเริ่มมานะครับมันยัง มันยังไม่ยังไม่สุกนะครับยังไม่ยังเร็วๆมีน้ำอยู่นะครับพี่น้อง นี่เราจะกลับด้านนะครับดู วิธีครับร้อนครับ นี่ ดูนะครับกลับด้านครับ ปั๊บนี่เป็นไง เฮ้ย แก้ว รอครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้าตาใกล้ๆครับ นี่ครับ หอมครับพี่น้องหอมครับ อืม ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราดูกลับที่ด้าน กลับมาเหมือนเดิม ปั๊บนี่ โอ้ โอ้ย มีต้องกลัวร้อน ร้อนก็จับหู นี่ อ่ะฮะ โอ้ยหอมอ่ะ เฮ้ย นี่ครับดูหน้าตาโอ้ยสุกแล้ว ดูก่อนดิ โอ้ย อืม อืม โอเคสุกแล้ว จัดใส่จาน จัดใส่จานครับพี่น้อง เฮ้ยไม่ใช่ครับอย่างนี้ครับผม นี่เลย ไข่ทอด ใส่ใบตองครับไม่ใส่น้ำมันครับผมไป ไปกินข้าวกันครับผม มาครับผมพี่น้องครับผมมา จัดการเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมไอ หุย กับตำแจ่วครับผมพี่น้องมา เปิดเบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องอุ้ย ฮ้อนฮ้อน อืม เอาแจ่วก่อน อืม อาด วันนี้ดูหน้าตาก่อนโอ้ย อันนี้ครับแซ่บเด้อครับเนี่ยพี่น้อง ส่วนที่ติดกับใบตองนะครับ อืมหอม นะครับ ส่วนที่ติดกับใบตองเนี่ยมันหอมนะครับพี่น้อง อืม หอมครับพี่น้อง อืม นี่ก่อน ก็ไปทิ้ง มา โอ้นี่ ติดไป โอ้ย เป็นไงล่ะ พิซซ่าไข่ <laughs> พิซซ่าไข่ครับพี่น้องครับนี่ครับดูหน้าตา พิซซ่าไข่ ดูดูนะลองดูตัด ตัดการตัดดูกัน อืม โอ้โห ดูครับพี่น้อง ดู สีสันมันครับพี่น้อง อืมอ่ะลองชิมกันเด้อ อืม หอมครับ หอมผักชีลาวแล้วก็ตัดกับหอมหัวแดงเนาะมันหวาน อืมแซ่บ อืมมา มันต้องข้าวเหนียวแล้วครับพี่น้องแบบนี้ กินกับแจ่วครับผมเข้ากันครับโอ้แซ่บ มา ตุยครับนี่ อืมน้องตัว
เนี่ยเข้าอะไรกลัว
เอาป้า มากินข้าวป้า กำลังท้ายคลิปพอดีเลย กินแจ่วครับ สงสัยป้ามาเก็บเงินกลุ่มครับผมพี่น้อง มาป้ามามาเข้ากล้องกันเร็ว
โอ้ยได้กินข้าวกับยัง
มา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 นั่งนี่ก็ป้า ครับนี่
ถ้าที่ให้ไปโอนเงินให้
โอ้ได้ครับเดี๋ยวค่อยเอิญครับโอ้นี่มหาเศรษฐีครับจะให้ไปโอนเงินแต่อย่างเดียวนั่งก่อนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้าน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ ป้าครับอาป้าลองชิมนะ นี่ไข่
การห่อหมกด้วย
ทอด
ห่อหมกไข่นะคะ
ห่อบกไข่ไปต่อใส่ใบตอง ใส่ผักชีลาวใส่หัวหอม อืมแต่ให้โอนเงินจากร้านนะมั้งเนี่ย
โอนเงินล้านเก้า
ร้านเก่าสิครับ
<laughs>
<laughs> มา อืมอืมเรียบร้อย
ล้านเก้า
ครับ
แสน
มานี่ก่อนอืม
ห้าหมื่นห้าพัน อือคืออะไรล่ะ
ล้านเก้าห้าหมื่นห้าพัน
ต้องตัดตาให้ดู
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว หมื่นเก้า
ก็ โอนให้ใครครับ
โอนให้เครือข่าย
โอเคได้ครับผม
โอนได้อยู่แม่นบ่
โอนได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะบอกไปเบิ่งหมายเลขบัญชี
อืม เป็นไงครับแซ่บบ่ครับป้า อืม
เดี๋ยวป้าที่เรียนแบบ
<laughs> เอาโอเคครับผมพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดีค่ะ